ครับเพื่อนๆ เอฟ ซี ครับ คลิปนี้ลุงบุญพาเพื่อนๆมาชม ธรรมชาตินะครับเรามาชมนก ต้อยตีวิดกันนะครับ ไม่ทราบว่าจะทำรังหรือเปล่าครับนนลุงบุญเห็นตั้งแต่ไกลๆเลยนะครับ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆจะมองเห็นหรือเปล่าครับ นนครับแต่ลุงบุญก็พยายามที่จะ สังเกตเป้าหมายเอาไว้นะครับ ว่าเขาอยู่ตรงไหนนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นรังหรือเปล่าครับเราเขาอยู่ตรงนั้นนานแล้วนะครับ เพื่อนๆอาจจะไม่เห็นนะครับ ลุงบุญจะพยายามนะครับค่อยๆเดินไปดูนะครับ ตามเป้าหมายที่ลุงบุญได้ สังเกตเห็นเอาไว้นะครับ จะเป็นรังหรือเปล่าเดี๋ยวก็ค่อยไปดูกันนะครับ ลุงบุญจะละสายตาไปตรงอื่นไม่ได้นะครับ ก็ไม่ได้มองกล้องนะครับตอนนี้ลุงบุญ จับจุดเป้าหมายนะครับจับจุดเป้าหมายอย่างเดียวครับ ตัวแม่เขาวิ่งไปแล้วนะครับ ไม่ทราบว่าเป็นรังหรือเปล่าครับเพราะว่า นกต้อยตีวิตตัวนี้อยู่ตรงนี้นะครับ ลุงบุญก็มาสังเกตเป้าหมายครับ รู้สึกว่าจะเจอแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดู รังของนก ต้อยตีวิตนะครับ นี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ เห็นอย่างที่ลุงบุญเห็นไหมครับจะชี้ให้ดูนะครับ นี่ครับเป็นรังนกต้อยตีวิตครับ นี่ครับ เป็นรังจริงๆครับมีไข่อยู่นะครับ มีไข่อยู่จริงๆเลยนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆกันนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆลุงบุญเห็นมามาในระยะประมาณร้อยกว่าเมตรนะครับสังเกต ต้นไม้ต้นนี้เอาไว้นะครับ ลุงบุญเลย จับจุดจุดนี้นะครับก็เดินมานะครับ ปรากฏว่ามาเจอจริงๆครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูใกล้ๆนะครับนี่เป็นรังนก ต้อยตีวิตนะครับต้อยตีวิต ถ้าแถวบ้านลุงบุญนั่นก็คือนก อาจจะเรียกกันว่านกตี้ตี้เที่ยวเห็ดนะครับตี้ตี้เที่ยวเห็ด หรือว่านกต้อยตีวิตนะครับ นี่ครับรู้สึกจะมีไข่อยู่ สามฟองนะครับ ปกติเขาจะมีสี่นะครับก็แสดงว่ายังอยู่ในช่วงวางไข่นะครับ ยังอยู่ในช่วงที่กำลังจะไข่อยู่อีกนะครับ ก็จะไม่เน้นไปจับ ไปต้องนะครับเพราะว่า อาจจะมีรอยมือเราติดอยู่นะครับ นกก็อาจจะทิ้งรังไปได้นะครับ ลุงบุญมองมาแต่ไกลนะครับในระยะร้อยกว่าเมตรก็ สังเกตต้นไม้ต้นนี้เอาไว้นะครับต้นเล็กๆเนี่ยครับ วัชพืช ก็เลยมอง จับจุดต้นไม้ต้นนี้เอาไว้ ก็ตัวแม่เขาก็ วิ่งไปนะครับ ก็ เจอจริงๆครับ เป็นไข่ของนกต่อยตีวิตซึ่งนี่ครับคือรังของเขานะครับเป็นรังของเขานะครับ เขาจะ ไข่อยู่บนพื้นดินนี่แหละครับ เหมือนกอง ฟืนนะครับที่เคยเผาไฟนะครับก็มีถ่านนะครับ มีถ่านไฟ เล็กๆนะครับ เขาก็จะ มาทำการ นอนเพื่อให้เรียบๆแล้วก็วางไข่เลยนะครับ นี่เป็นการวางไข่ของนกต้อยติวิทนะครับเป็นธรรมชาติของสัตว์นะครับ แต่ละ ชนิดไปนะครับ บางท่านก็อาจจะเรียกว่านกขี้เกียจ นี่แหละครับ นี่เป็นธรรมชาติของนกต้อยติวิทนะครับ เขาจะ ทำรังอยู่แบบนี้นะครับทำรังแบบนี้นะครับ อ่าก็ เพื่อนๆที่อยู่ในภาคกลาง ที่อยู่ในเมืองก็แล้วกันนะครับอาจจะไม่เคยเห็นเลยนะครับตั้งแต่เกิดครับ นี่ครับส่วนที่อยู่ตามชนบทนะครับ บางท่านก็ไม่เคยเจอในชีวิตเลยนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมนะครับคลิปนี้ มาชมรังและก็ไข่นกต้อยติวิทกันนะครับ นี่เป็นรังนกที่อยู่ในธรรมชาติเลยนะครับเป็นรังนกที่อยู่ในธรรมชาติ ก็วางไข่ได้สามฟองครับ ก็ยังมีอีกถ้าเป็นธรรมชาติที่ลุงบุญเคยเจอนะครับลุงบุญก็เคยเจอมาก็ประมาณสี่ฟองนะครับ ประมาณสี่ฟอง ก็ถ้า ยังมีก็ยังมีอีกสักหนึ่งฟองครับที่เขาจะมาวางไข่อีกนะครับ ก็เป็นรังของนกต้อยติวิทนะครับ ก็เพื่อนๆอาจจะไม่เคยเห็นนะครับ วันนี้ เป็นโชคดีด้วยกันนะครับ นี่ครับเป็นไข่ครับเขาก็จะกลมกลืนกับธรรมชาติมากครับไข่ครับ ถ้าไม่สังเกตสังเกตเห็นตัวแม่ครับก็จะไม่สามารถที่จะ รู้ได้นะครับเพราะว่าตัวแม่เขา ตอนที่เขาอยู่ในรังตอนวางไข่นะครับ เขาจะไม่บินนะครับ เมื่อเราเห็นคนเข้ามาใกล้เขาก็จะค่อยๆลุกจากรังแล้วก็ค่อยๆย่องวิ่งออกไปนะครับ โดยเงียบๆนะครับไม่มีการร้องไม่มีการ ส่งเสียงนะครับ ลุงบุญได้สังเกตเห็นนะครับเมื่อสักครู่เพราะว่า พื้นที่ตรงนี้นะครับพื้นที่ตรงนี้ เป็นพื้นที่สวนยางพาราที่ ได้โค่นต้นยางไปเรียบร้อยแล้วก็ ลุงบุญเตรียมแปลงตรงนี้นะครับเพื่อที่จะทำการปลูกมะละกอนะครับ วันนี้ก็ มาดูพื้นที่ครับวันนี้มาดูพื้นที่ ก็มาสังเกตเห็นนกต้อยติวิท วิ่งเดินอยู่ในท้องร่องนะครับเมื่อสักครู่ ลุงบุญก็เดินกลับไปโน่นครับ จะมี ขนำอยู่ตรงนู้นนะครับที่พักร้อนครับ ก็นั่งก็สังเกตเห็นมานะครับ เห็นนกต้อยติวิทเดินมาแล้วก็มา นั่งลุงบุญก็ได้สังเกตเห็น ต้นไม้ต้นนี้นะครับเป็นเป้า ให้ลุงบุญได้ ยึด เป็นจุดหลักนะครับก็เลยเดินมาก็เห็นจริงๆครับ นี่ครับเป็นธรรมชาติของนกนะครับ นกต่อยชีวิตนะครับหรือว่านกตี้ตี้เที่ยวเห็ด ตามชนบทจะเรียกกันในภาษาใต้นะครับว่า นกตี้เที่ยวเห็ด ตี้เที่ยวเห็ด แต่ถ้าเป็นภาษากลางก็คงจะเป็นต้อยติวิทนะครับ บางท่านก็มีนิทานเล่ากันว่าเขาจะนอนเอาเท้า ชี้ไปทางบนท้องฟ้านะครับ กลัวคว้าจะถล่มนะครับแต่จะจริงหรือไม่นั่นก็ ลุงบุญก็ไม่ทราบนะครับ นั่นคือเป็นคำเล่าต่อๆกันมา อาจจะเป็นแค่นิทานหรือว่าเรื่องจริงก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้นะครับ เพราะว่านก ชนิดนี้นะครับ เขาจะนอนอยู่บนพื้นดินนะครับถ้าเราเดินมา แค่ เท้าสัมผัสพื้นในระยะที่ ยังไม่ถึงรังนะครับ เขาก็จะได้ยินเสียงนะครับเพราะว่าเท้าเรา เดินบนพื้น หูนกประเภทนี้ก็จะ ได้ยินนะครับ เขาก็จะวิ่งออกไปนะครับ ก็ยากที่จะเจอนะครับยากที่จะเจอมากๆวันนี้ถือว่าเพื่อนๆโชคดีครับพร้อมๆกับลุงบุญนะครับ ก็เลยพาเพื่อนๆมาชมกันนะครับ หาชมยากมากๆครับ เป็นรังของนกต้อยติวิทนะครับ เป็นรังที่ อยู่ในธรรมชาติครับเป็นนกในที่อยู่ในธรรมชาติเลยนะครับ ตัวแม่ไม่ทราบว่า เอาวิ่งไปทางโน้นนะเมื่อสักครู่นะครับไม่ทราบว่าวิ่งไปหยบ ไปซ่อนตัวอยู่ที่ไหนนะครับ เดี๋ยวสักครู่เขาก็อาจจะ วิ่งกลับมาเมื่อลุงบุญ กลับไปนะครับ นี่ครับ เมื่อลุงบุญกลับไปเขาก็จะวิ่งกลับมา ที่หลังเขาเหมือนเดิมนะครับอาจจะมาวางไข่มาเฝ้าไข่มาวางไข่อีกสักฟองหรือไม่นะครับ ก็ยังไม่แน่ใจนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้พาเพื่อนๆมาชม รังและข้อไข่นกต้อยติวิทนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็ให้กำลังใจลุงบุญกันเข้ามานะครับจะพยายามทำคลิป ดีๆนะครับ เสนอเพื่อนๆนะครับเป็นธรรมชาตินะครับคลิปนี้ ครับก็เจอกันคลิปหน้านะครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขออวยพรเพื่อนๆนะครับจงโชคดีมีความสุขกันนะครับ คิดสิ่งใดก็สมดังปรารถนาครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ